โอ้ บ่แม่นปลาบ่บ่แม่นเด้อพี่น้องปลาแม่น้ำครับ โอ้ย เกือบ เขากินแล้วพอดี สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้บอนุพาพี่น้องไปว่านแหอีกคือเก่าพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ครับบอนุ มาแนะนำวิธีการเอาปลาใน อ่าตะพักนะครับตะเพิกตะพักนะครับมันเป็นคล้ายๆเป็นชะโงกออกมาแล้วก็เป็นถ้ำอยู่ข้างในนะครับ เป็นการเอาปลาในรูปแบบของเซียนแม่น้ำป่าสัก <laughs> เขาเอาจังซี่พี่น้องเขาเอากันแบบนี้นะครับบอนุก็เลยอยากให้พี่น้อง อ่าสมมุติว่าว่านแหไปพ้อนะครับ โอ้มันเป็นถ้ำอยู่ข้างในสิเอาจังใดลูบไปลูบมาปลาหลายเอาบ่เป็นนะครับ เบิ่งคลิปนี้ครับบอนุแนะนำนะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยครับไปครับ ครับผมตามภาพนะครับ อ่าพี่น้องเนี่ยเป็นตะพักตะเพิกนะครับ คือมันข้างบนมันยื่นออกมาข้างในเป็นถ้ำนะครับ เอาแบบใดนะครับก่อนอื่นเราต้องจอดแหซะก่อน เหมือน คือทุกคือทุกเอ่อทุกรูปแบบที่เราเอาปลานะครับ ต้องจอดแห แต่ลักษณะนี้ครับ มันเป็นถ้ำเข้าไปข้างในแหเราเข้าไปบ่ได้พี่น้อง เฮ็ดจั่งใดนะครับ ให้พี่น้องหาอุปกรณ์เสริมครับ เสื่อครับ ยัดนะครับ เสือยัดบ่ถึง ก็เอาขี้ตมยัดเข้าไปในเสื่อยัดอีกรอบนึงนะครับ อ่า ยัดเข้าไปตรงที่แหของเฮาเข้าไปบ่ได้นะครับยัดเข้าไปเลยแล้วทับแหไว้ทับลูกแหไว้ ทาง ขวาทั้งฝั่งขวาทั้งข้างซ้ายนะครับ ปุ๊บพอยัดแล้วเรียบร้อยครับ เอาลูกแหเข้าไปใกล้ๆครับ เอาลูกแหเข้าไปใกล้ปั๊บนะครับ บาดนี้ มีกางเกงถอดกางเกงพี่น้อง <laughs> แต่อย่าถอดกางเกงในนะครับ ถอดกางเกงนะครับเอาขี้ดินยัดใส่กางเกงนะครับ เอาขี้ตมละยัดใส่กางเกงนะครับปั่นเหนียวๆยัดเลยนะ ยัดเข้าไปแหข้างนึงครับอ่า เฮา มั่นใจว่าเฮาจอดแหข้างไหนดี ดีกว่ากันนะครับเฮาก็เอาข้างนั้นนะครับ ไว้ให้ปลาไปอยู่นะครับ เฮาก็ยัดอีกข้างนึงที่เฮาคิดว่าเฮาจอดบ่ดี ยัดเข้าไปในตะเพิกนะครับ แล้วค่อยขยับ ผ้าหรือกางเกงอันนั้นหรือกระสอบที่เฮาหาได้อิหยังก็ตามแต่นะครับที่เฮาหาได้นะครับ ยัดเข้าไปให้มันสุดเพิกนะครับ แล้วเฮาค่อยขยับ ค่อยล้วงตบปลาออกมาเรื่อยๆนะครับ ตบปลาออกมา อันนี้มนุษย์สิล่องออกมาทางซ้ายนะครับ ตบปลามาทางซ้ายเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อย่าให้ปลาสวนกลับขึ้นไปได้นะครับ <laughs> มันสิได้เฮ็ดใหม่นะครับ พยายามไปช้าๆนะครับตบตบไปเรื่อยๆตบไปเรื่อยๆนะให้มาอยู่ข้างเดียวเฮาก็ฮื้อแหนะครับ ฮื้อแห ฝั่งที่เฮาอ่าต้อมปลามาแล้วเข้ามาหากันจ้อๆครับ ปลานี้ พอเฮาล้วงอีกเทื่อนึงปลามันสิแล่นออกมาหาแหนะครับ ก็ตามนั้นครับ มันจ่อแล้วเฮ็ดจั่งใดก็ได้ครับจกเอาเทื่อละโตก็ได้นะครับหรือสิ ปัดมันออกมาหาแหเลยก็ได้นะครับ ตามนั้นพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้บรรยากาศบ้านแหอีกคือเก่า
แล้วเขากล้อง
<laughs> เข้ากล้องมาออกกล้องบัดนี้
ไปโดดอยู่พุ่นอ่ะ
มื้อนี้ เปลี่ยนแผนครับ ขี่แพอีกคือเก่าครับ ฟังบ่มีแนวคุ้มนะครับ เอาแต่ผู้ใด เอาแต่ผู้ใดที่มีฝีมือนะครับมื้อนี้ เอาลุยกันครับ พ่อใหญ่หน่อย เฮ็ดบุญใหญ่แล้วหมานบ่ โอนครับโอ้เพิ่นหมานอยู่เฮ็ดบุญใหญ่แล้วบวชลูกชายครับหมานอยู่หมานอยู่
ไอ้บุ่มนี่เด็
พี่น้องเอ้ยไผ่บึมบึมเต็มแหเลยครับว่างั้น เดี๋ยวลงไปเบิ่งลูกครับ
ห้าแปดศอกเอาไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มาบ่เนี่ย
มึงนะครับ
ท้ายไปแม่ท้ายกันเลย
มึงคนละปลาใหญ่นะครับมึงครับ
โอ้อยากเข้าไปอีกท้ายก็
โอ้พยาบาลเล่นแพ้แล้วครับ มึงครับมึงครับพี่น้องเอ้ย
เนี่ยเนี่ยปลายไม่ฮอดนี่วัฒวัฒน์ ตอนหนาเจ้าเนี่ย
หมดหมดหมดโอ้
มันตอนเนี้ยกันมากเลยไหมอ่ะ ไม่ เขาข่อยว่ามันกอกอีเหล่อยู่บ่ แล้วจกไปไทยไทยกูน้ำแน่วะ
โอ้เอาเลยครับเอาเลยครับ ตอนนี้ครับกำลังได้ครับปลาใหญ่ครับ
รอลุ่นรอลุ่นนะเจ้ ย่างเม็ดบนก้อน พ่อบังนกมานี่ล่ะ
ต่ำฟองเนี่ยปุ่นมานึง
ปลาใหญ่ไหมล่ะครับครับพี่น้อง
คนละซอย
ปลาใหญ่ไหมล่ะครับ โอ้เมืองนะครับพี่น้อง
มันยังดิ้นอยู่อ่ะ
ห้าแปด ห้าแปดศอก
มาแล้วครับมาครับ
เนี่ยเนี่ยซอยเนี่ย
โอ้วางกล่องก่อน
เฮ้พี่น้องเออ
เด้อพี่น้องเอ้ยปลา
เข้าไปกินพร้อม
ยี่สบใหญ่ครับพี่น้อง
เอ้ย สามตัวครับกับคอใหญ่
เอาเอาเอา
ว่าต้องมาคือต่อเด้อมาได้กิน
ปลาแดงก็มีเด้อครับ
โอ้พี่น้องเอ้ย บาทเดียวสามตัวหมดไง โอ้
กูก็ไม่เรียกตัว
เอาสมอ
หมอกู
โอ้
รู้แล้ว
โอ้เป็นป่าบ่บ่แม่นเด้อพี่น้องป่าแม่น้ำครับ
ห้าพันครับ
แหดิบ ปืนละพันหา
ลากเลยวะ
ฮะ
ลากวะ
จังไดวะ หลุดมือแล้วครับว่าได้กินดอกว่าติ นี่เอาของสิมันจะบ่อันตราย
โอ้ยความสอนไปอยู่ตัวเดียวมันปลาแม่สอนอีกแปลงพวกนี้ครับ
เออเออโอ้โอ้ ถ้าแม่นได้ปลาโดนี่ว่าสิ ผ้าหมูจุ่มได้นี่
เล่นหลาสิว่าปลาโดสิ
ถ้าแม่นปลาโดสิผ้าหมูจุ่มเลยบ่ได้กินจักคนจ้อย ไผบูสิได้กินนะ <laughs> แม่นไผบู
ปลาติดกันได้ที่ไหนไม่ต้องมีปลาเลย
เอาแหกูก็ประมาณ
เอ้ามีหัวปลาแดง
เอานี่ก็ติดต่อข้างฟังนี่ละ
พูดน่ะอามันน่ะถือดังอยู่ฟังพูดน่ะ
ดังคอยเนี่ย
ปลาแดง โอ้ ขี้ตม ขี้ตมท่าหนากล้อง
ยิงแยง ตัวเดียวนี่ถูกป่ะ
ตัวนี้สิเอาใส่สั่งจะไหนน้อยเนาะ อย่าดิ้นนะเว้ย <laughs> โอ้ได้กินแล้วบานเนี่ย โอ้ ยังปลาคอครับพี่น้อง
มาทีหลังดังกว่านี่วะ
ยังปลาคอยังปลาคอ
นะว่า มาทีหลังดังกว่านี่วะ มาทีหลังดังกว่านี่
เออออกจังได
มาแล้วครับไปแล้วครับหาประแดงให้คุณแล้วครับ
โอ้ยบุญนะทะเนศ <laughs> ขอภาษาใจเดียววะ
โอ้
เออ
ตัววันตัวได้ตัววันโลแปดนี่ล่ะ พี่ตีขายให้พี่ตีสิบบาท โลแปดละเอา
โอ้สามตัวเต็มกระสังอ่ะ สามตัวเต็มกระสังเลยวะ ฮะ ได้ได้ ได้เบิด ขาดอีกแล้วครับพี่น้องครับ สองสามผืนแล้ว <laughs> เอ้าป่าตัวนี้สุดยอดเลย
โอ้ย
เอาลงไปเบิ้งห้าบ่ขาด
คันหูมาส่วนคำเอามาส่วนเนี่ย
เน็กตีนไปรถเน็กตีนละซ้อนเลย
พื้นเดียวขาดแตกหมด
ผืนเดียวขาดเบิด
เนาะ
ป่าตัวเดียวกันในลามันอยู่อ้าวเนี่ย
โอ้ย
ยัง
ถือปลาใหญ่อีกแล้วครับ ซ่อนแล้วนะ เดี๋ยวลงไปเบิ้ง เอามาถือปลาใหญ่ทุนมันคือบ่จมเอาคือบ่ขยับเอา มันบ่ยุ่งเนาะ
มันตึงกูกูปิ้นกูปิ้นมาทางนี้เด้กูดึงแหมันนี่มันอยู่ทางนี้
เตี้ย
ยานปิ้นออกอยู่อย่าออกเด้อวะ
ว่าเดี๋ยววานจะเถื่ออยู่หัน บ่แม่นของไผบุ ไปครับลงไปแล้วครับ ลงไปแล้วลงไปแล้วกอดขึ้นมาเลย โอ้เดี๋ยวไพ่บึมบึมเลยไพ่คน <laughs> อยู่วะ
บ่เห็นวะ
เนี่ย
เห็นอยู่คือผู้แหล่มาเนี่ยอยู่ป้อมนี่แหละ บ่มีว่ะ
เดี๋ยวพยาบาลเอาขวานขึ้นก่อน
โอ้ยช่วยเดี๋ยวปลาขึ้นแล้วช่วยปลาแล้ว
อันนี้พื้นไหนวะ
แหงอีกหลายคืนนี่ว่ะ อีกสองคืนนี่ไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถือหางมาแล้ว
โอ้ยจับมันพันหลบอ้อมไปรถ แต่สู้แท้ออกจากขวานจบ
โอ้ยขาดจับปรากฏระว่างไว้มันยังบ่
บ่ปักแขนขึ้นมานำมันจังบ่หลุด
ปลากาย
ปากกาย <laughs> โอ้ได้แล้วได้แล้ว โอ้ยได้อยู่สองโลอยู่ ไปเลยไปเลย
ปลาแดงอีกอยู่ใส่บุนี่
เวลามันถือแหคือมันโอ้ปลาแดง โอ้โหบ่ธรรมดา ว้า เป็นจังได อีดำพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเพิ่นแซวๆกันอยู่พุ่นมันมีหยังเกิดขึ้น
เอาว่าดิเอาว่าดิไปดำไม่ขาย
สามสี่เส้น เออ เออเออ อย่าอย่าอย่า
ไปยังไง
แห้งตายไปเลยโอ้
ทำกันแล้วทำกูได้เลย
เดี๋ยว
โอ้ยมึงยกขึ้นมาอย่างนี้
ฮะ
มึงยกขึ้นมาอย่าง
โมเมนกระซังมันเต็มนะ กระช่างมันเต็มแล้วมันมันสิลงบ่ได้นะ
ไม่ตายมันติดกูได้หัน
บ่บ่ตายยังตัว เอ้ย โอ้ย เกือบ เขากินแล้วพอดี เออ เดี๋ยวเป็นบ่ได้กินตัวเนี่ย ปลาข้าวใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งก่อน ปานความแล้วครับความแล้วเน็กลูกแหเนี่ยล่ะ เอาอีกยักผืนบ่ เอาอีกผืนหนึ่งบ่
เออเพียดึกไป
เอาเพื่อเลือกไฟป่าแลนลงเลือก <laughs> เอาลงไปคุบเบิ้งไว้
ลงไป
เอาเลยดิ
เอาเลยคุบพ่อมันโหลดปานพาเข้ามาปูไว้เด้อ
เดี๋ยวถอดเสียก็ถอด
โอ้ยมันสิปักเขาวะ
มึงไปไล่พุ่นก็เนื้อเสียทางทางเลือก
ว่าเลยแล้ว
เออเดี๋ยวกูตูดทางนี้ไป
บ่เอาคุบเลยเนี่ย
ทางนี้กูตูดแล้ว
ปานพาเข้ามาคุ้มไว้เหรอเดี๋ยวนี้
ใส่ซื้อไหน
มีแต่แหทีปานนี่บ่เหลือ ลงไปแล้วครับ
ได้ติดมึง มึงเนี่ยกอดขึ้นมาเลยเนี่ย
ติดติดติด <laughs> หมดโดนแท้
พอจะปรากฏว่ะ
เอา
ตูดขึ้นมาเรื่อย
นะครับไล่กันแล้วครับ ไล่กันแล้วไล่กันแล้ว
ไอ้คอยพาไปดีกว่าวะพาขึ้นโคกดีกว่า
เออพาขึ้นโคก
ๆเฮียมึงรวยรวย
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมเด้อหามันถือป่ะนี่คุบเลยเด้
ขุบเลย ปานพาเข้ามาคุ้มไว้เหรอเดียวเนี่ย
ไปทางนี้บางทางนั้นกูจะบาง เจ้ากูตูดตีนไว้แล้ว แล้วสิกอดแล้วประกาศกอด
เอาไปแล้วครับ ไปยังเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวละ
ปลายัง
ได้ยินเสียงหายใจอึกอึกบ่
โอ้ยก็บ่ดึงขึ้นโคกนะเว้ย ดึงคนเหรอดึงโคก
เออ
โอ้ย
เอาตายตายตาย
บอกขึ้นไปโคกไปดึงควายดีละโอ้ย เอามาเลยโอ้ยไอ้มันสู้กลางกันตื่นอยู่ อุ้ยใจขาด มาเดียวละ
ปากไก่
โอ้ย
เอ๊ะ
บ่ใหญ่ดอก
โอ้ย
เอาไป
แมวจับ โอเคโอเค
บอกให้ดึงแขนกันได้ไหม
กูอยู่ขาวิดดิมึงดึงกูจับมึงมึงดึงลงไปเนาะ
เอาพันขึ้นไปรถไปเก็บ
โอ้ยแล้วว่าเป็นข่าวว่าจะได้กินโพยจังหน่อย
จังเดี๋ยวมันอยู่สูงเนี่ย
โอ้ยสันนี่ก็ได้ลาบดอกลาบ
เออบ่เป็นปลาขาว
ขาดพวกได้เดี๋ยว
ปลากายปลากาย ปลากาย เออ ไปเบิ้งคุ้มนี่ครับ เสียงดังจังเลยมันได้ปลายังเสียเด้ <laughs> เสียงดังขนาด
เรียกเรียกให้เซียนปลาขาวมาเอาปลาข้อเขาจะเอาให้หรือ
โอ้ได้ปลาควา
ไม่ได้กินหรอกไม่ได้กินไกลเลยน้อยน้อย
แต่เว้นคำค่อยแหละครับพี่น้องครับ สิกลับบ้านนะได้บ้านเนี่ย เออแสงตะเวนจ้า
รวยรวยรวย
เฮ้ยเจ้าปลาออกไปแล้ววะ
แสงตะเวน
ขาวแหบ่เห็น
วะหาเอาอยู่
ทำแผนเอาเอาจ้ะบ่หมานดอก บ่หมานดอก
นู่นเนี่ย
โอ้ยมึงจะไปเล่นน้ำน้ำมูด้วยหนู อย่านะ
สะเทือนสะเทือนเลย
ปลาไปหาเหียไปไปหอดกลางวัดมือ
ปลาอยู่แค่นี้ละ แหนอยู่แค่นี้
มาสั่งคือมันว่า โอ้มันหล่อให้พวกนี้ว่าวานให้เนาะหล่อให้มันหูต่อเนาะ
ไป ไก่แย่งแกงหนึ่งเด้อ ปลาขาวบ่เอาหลาย
โอ้
โอเค
ใส่ได้โอ้ได้อยู่
โอ้ยมันก็ได้ซ้ำนี่แหละ
ได้ต้มสุกคนอยู่
อืม
โอ้ตัวนี้พี่น้องเอ้ย ขึ้นน้ำแล้วจังบ่อน
ตัวนี้ก็คือคักแต่ว่า
ปาดโท น้ำบานเลย
โอ้ยดังมาก
ฝากไว้ก่อนฝากไปก่อน นี่ครับพี่น้องครับผลงานเฮา โอ้โหย ยี่สก บ่ค่อยได้นะครับปีบ่มีนะ <laughs> มีหัวก็มีปีนี้แหละ โอ้ เบิ่งปลาคอครับ โอ้ อึด โอ้ยปลาโด อีดำใหญ่ตัวนึงคือกัน นี่ โอเค